สวัสดีครับ คลิปนี้นำมาชม นะครับ สมเด็จเนื้อโกเดนะครับหลังตะกรุด9ดอกนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์คล้ายๆกันนะครับต่างกันที่ตะกรุดนะครับเป็นพิมพ์เดียวกันเกือบหมดเลย นะครับ ก็จะเห็นเป็นลักษณะนี้ครับแต่ด้านหลังนี่จะแตกต่างตรงที่มี ตะกรุดนะครับองค์นี้มีตะกรุด5ดอก นะครับตะกรุด5ดอกนะครับเดี๋ยวลองชมดูครับ5ดอกลองชมดู5ดอกบ้างนะครับ5ดอกเป็นยังไง พูดถึงเนื้อหาไม่แตกต่างกันนะครับไม่แตกต่างกันนะบางองค์ชัดคมชัดจนขนาดมีหน้ามีตาก็มี บางองค์ก็ไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับคราบดิน คราบเปลือกแคนไซต์นะครับบริเวณส่วนต่ำก็จะเป็นลักษณะสีนวลขาวนวล นะครับมวลสารนี่ก็พอเห็นครับพอเห็นแต่ก็ 10x นะครับ ลานตาเหมือนกันนะครับ ต้องดูกล้องขยายนะครับตอนนี้5ตะกรุด5เม็ด5ดอกนะครับ โอเคนะครับ สวยงามทีเดียวเดี๋ยวลองไปลงกล้องขยายกำลังสูงให้ชมกันนะครับ องค์นี้อาจจะลงสวยกับเพื่อนก็ได้นะ เพราะว่าองค์นี้รู้สึกจะผ่านการใช้มาบ้างนะผมใช้เองตรงนี้นะครับ ลองดูนะครับถูกใจหรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นเนื้อโกเดนะครับเนื้อโกเด เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง นี่ครับเห็นนะเห็นลักษณะการตกผลึกนะครับพระไม่ผ่านการลงรักนะครับ เป็นลักษณะของเนื้อโกเดคล้ายๆกันครับเนื้อจะออกฉ่ำนวล นะครับแต่ลักษณะความฉ่ำลึกหนึกแก่งเนี่ยไม่เหมือนกันกับกลุ่มที่เป็นเนื้อ มีกระยาหารด้วยนะครับองค์นี้นี่มีใช้ทั้ง น้ำผึ้งป่าแทนผงเกสรทั้ง5นะครับแล้วก็ นะครับใช้น้ำมันตังอิ้วเล็กน้อยนะครับ สวยงามทีเดียวครับเหมือนกัน เหมือนกับองค์ที่ผ่านมาเพียงต่างที่ตะกรุดนะครับส่วนใหญ่ก็ มวลสารจะค่อนข้างละเอียดนะครับ นะครับ เห็นชัดไหมครับ พยายามจะให้ชัดนะเนี่ย จะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราปรับกล้องนิดหนึ่งนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเห็นชัดไหมนะครับ ก็จะเห็นลักษณะพวกหินเทานะครับหินเทานี่ค่อนข้างเยอะสำหรับเนื้อโกเดชุดนี้นะครับพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม นะครับเนื้อโกเด นะครับนี่พวก บอยพิมพ์เผาเหล็กไหลชัดเจนนี่เหล็กไหลนะครับ เม็ดพระกำแพงนะครับสีเข้มเลยนี้นะครับออกสี เลือดหมูเลยนะครับข้างล่างครับมีสีฟ้านะครับฟ้าหม่น นะครับสวยงามนะครับเหล็กไหลนะครับบริเวณพื้นผนังคูหาพระกำแพงซุ้มกอครับ นี่ครับในนานาชาติก็มีครับสีแดงนะครับพวกตระกูลหยกแดง อันนี้เป็นพวกเหล็กไหลก้านธูปนะครับ สีดำก็เยอะนะครับองค์บางองค์ก็ละเอียดมากนะครับ ตรงนี้นี่เห็นเนื้อลักษณะค่อนข้างฟู นะครับก็อาจจะเป็นที่ต้องใจนะครับของทางสายพี่ใหญ่ สายห้างก็ได้นะครับแล้วแต่จะเล่นกัน นะครับบางท่านก็เล่นบางท่านก็มีนะครับ ลองดูเส้นซุ้มจะสังเกตเห็นลักษณะการหดม้วนนะครับเห็นหดม้วนเข้าไปนะครับเส้นซุ้ม นะครับ อุ้มเข้าไปด้านในนะซึมพับเข้าไปด้านในเกือบจะม้วนลงมาเลย มาทับเลยครับนี่ครับเอามาพักนะครับ นี่ครับพระพักก็จะมีพวกเหล็กไหล นะครับเหล็กไหลไพดำนะครับ หินเทา นะครับปางแพงซุ้มกอ นะพวกนี้จะมีพวกน้ำผึ้งผสมนะครับแทนดอกไม้เกสร108นะครับแทนเกสร108น้ำผึ้งก็สามารถเป็น ตัวกระจายได้นะครับ ก็เป็นทำเป็นทั้งตัวประสานด้วยนะครับในพระกำแพงซุ้มกอนะครับเป็นพระอุระ นะครับเหล็กไหลไฟดำนี่ก็ใหญ่ต้องมีนะครับเหล็กไหลเงินยวง นะครับเหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลเงินยวงนะครับโอเค นะครับประหลอดรู้สึกประหลอดเห็นน้อยนะครับประหลอดมีเหมือนกันครับแต่เห็นน้อยนะยุคนี้รู้สึกว่าประหลอดไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ นะครับแต่ได้เรื่องของมวลสารแล้วก็ความนวลนุ่มนะครับของเนื้อดูสบายตามากเลยครับพระไม่สภาพหิ้งนะครับไม่ผ่านการใช้ นะครับด้านล่างก็จะมีลักษณะ ขุ่นๆ ขาวขุ่นๆนะครับแต่ก็ฉ่ำนะครับฉ่ำลึก นะครับขยับมาทางด้านนี้บ้างครับนะจะเห็นเส้นพระเกศา นะครับเหล็กไหลไฟดำ นะครับ นี่ฮะพวกเหล็กไหลพวกเศษว่านต่างๆที่ออกมาเก่ามาก็จะเป็นสีดำเปลือกกล้วยก็ยังมีเลยนะครับ นี่ครับ พระพิมพ์เผาโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าตรงจุดไฮไลท์บริเวณพระอุระนะครับ นี่ครับจุดไฮไลท์เลยครับตรงนี้ครับตรงนี้จุดไฮไลท์เลยนี่ครับเนี่ยแร่ดอกมะขาม เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลเงินยวงนะครับแล้วก็หินเทา นะครับ เอวพอดกิ่วนะครับลักษณะนะครับเส้นสังกติพาดยาวผ่านลงมานะครับนี่สีน้ำตาลน้ำแดงนะครับ พวกเม็ดมหาพรหมรังสี นะครับเป็นมวลสารชนิดหนึ่งครับนะครับที่มีในองค์พระนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเหมือนกันหมดผมว่านะครับถ้าดูจากมวลสารนะในพระกำแพงซุ้มกอนะครับพวกก้านธูป พวกก้านธูป พวกพิมพ์เผา นะครับเหล็กไหล นะครับ สวยครับมาสวยงามนะครับถือว่าเป็นพระเก็บสภาพหิ้งๆเลย ตรงนี้ก็เยอะครับเหล็กไหลไฟดำเหล็กไหลเงินยวงนะครับมีให้เห็น กระจายทั้งองค์นะครับกระจายไปทั้งองค์เลยนะครับ นะครับพระแผงซุ้มกอ พระแผงซุ้มกอคนละวันนะกันนะครับพระแผงซุ้มกอแล้วก็มีพวกเม็ดพระธาตุ บรรจุอยู่ด้วยนะครับเป็นธาตุบรรจุอยู่ด้วย บางองค์นี่เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่ครับพระแผงซุ้มกอ นะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนะครับไปชมด้านหลัง ด้านหลังตรงนี้เป็นตะกรุด นะครับ หลังตะกรุด5ดอก5ดอกนะครับ3ดอกไปแล้วเนาะนะครับไม่มีตะกรุดก็ผ่านไปแล้วนะครับ อันนี้ตะกรุด5ดอก ตะกรุด5ดอกก็สวยงามครับถ้าเทียบกับบริเวณเนื้ออื่นก็ถือว่าเป็นปกติ นะครับของเนื้อโกเดแต่ที่เด่นก็คือลักษณะของ ทอง ตะกรุดทองที่ฝัง นะครับ5ดอก5ดอกครับ ลดหลั่นกันตามไปตามสภาพนะส่วนใหญ่9ดอกก็จะเป็นเชื้อพระวงศ์ นะครับในชั้นสูงนะครับ สองรองลงมา5ดอก3ดอกก็จะพวกเรา เสนาธิการ พวกบรรดานายทหารชั้นผู้ใหญ่นะครับ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้ครับ มี คราบลักนะครับ คราบผลึกนะครับสวยๆอะไรอย่างนี้นะครับนี่ทอง บททองนะครับ นี่ผงเขี้ยวหนุมาน นะครับหรือแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ นี่ครับพระแผงซุ้มกอสวยงามทีเดียวครับ มีร่องรอยปริแยกมีร่อง รอยฟันหนู รอยบูไตนะครับให้เห็นเป็นระยะระยะนะครับ ด้านหลังนี่ก็นี่เหล็กไหลเงินยวง เหล็กไหลเงินยวงนะครับเหล็กไหลเงินยวงได้สวยงามครับมีสวยบางสวยงาม นะครับนี่เหล็กไหลไพ่ดำเหล็กไหลไพ่ดำนะครับพระแผงซุ้มกอ ครับสวยงามมากครับ นี่ครับพระแผงซุ้มกอสวยครับ อยู่ในชุดเดียวกันมวลสารใกล้เคียงกันมาก นี่ครับตะกรุดโดยเฉพาะตะกรุดนะครับตะกรุดนี่ชัดเจนเลย นะครับโอเคนะครับไปดูด้านเต็มนะครับองค์สวย องค์นี้สวยแพ้ไม่แพ้ใครครับเป็นมีหนึ่งไม่มีสอง นะครับมีองค์เดียว สวยๆเลยนะครับมีสวยมากนะครับ สวยจริงๆองค์นี้สวยจริงๆนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะพิมพ์ทรงเดียวกัน นะครับ กับ ของพวก3ชั้น9ชั้น7ชั้นนะครับ แต่องค์นี้มีตะกรุด3ดอกนะครับให้ชมกัน นะครับด้านหน้าด้านหลัง ครับด้านหลังก็ชัดเจน นะครับมีตะกรุด นะครับหลังทองตะกรุดไว้นะครับก็โอเคครับ สืบสานกันต่อนะครับถ้าใครสนใจศึกษาก็นะครับเรียนเชิญนะครับตามภาพตามลิงก์นะครับมีลิงก์ ไปทาง Facebook นะครับแล้วก็อยู่ทาง YouTube นะครับ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับที่ตามรับชมรับฟังครับ